สวัสดีครับทุกคนสบายดี รถเสีย ก็เลยมีโอกาสได้ทำคลิป นะถนนอยู่ข้างล่าง ที่เห็นขาวๆโค้งๆคือถนน นี่รถเสีย รถเสียข้างทาง ยางแบน ยางแบนครับทุกคน ไม่รู้จะถึงเวียงจันทร์วันไหน นี่อยู่เทิงภูเขา เอาบรรยากาศมาฝาก มีโอกาสได้ถ่ายคลิป โย่อากาศหนาวอากาศเย็นครับทุกคน อยู่ที่นี่อากาศเย็นเย็นอากาศหนาว บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่